การปฏิบัติตัวขณะแยกกักตัวที่บ้าน 1. ไม่ให้บุคคลอื่นมาเยี่ยมที่บ้านระหว่างแยกตัว และงดการออกจากบ้านในระหว่างแยกตัว 2. อยู่ในห้องส่วนตัวตลอดเวลา หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับบุคคลอื่นในที่พักอาศัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เด็กเล็ก ผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆ หากยังมีอาการไอจามต้องสวมหน้ากากอนามัย แม้ขณะที่อยู่ในห้องส่วนตัว โดยแนะนำให้สวมเป็นหน้ากากอนามัย ไม่ให้ใช้หน้ากากผ้า 3. หากจำเป็นต้องเข้าใกล้ผู้อื่นต้องสวมหน้ากากอนามัย และอยู่ห่างอย่างน้อย 1 เมตร หรือประมาณ 1 ช่วงแขน หากไอจามไม่ควรเข้าใกล้ผู้อื่น หรืออยู่ห่างอย่างน้อย 2 เมตร และให้หันหน้าไปยังทิศทางตรงข้ามกับตำแหน่งที่มีผู้อื่นอยู่ด้วย 4. หากไอจามขณะที่สวมหน้ากากอนามัย ไม่ต้องเอามือมาปิดปาก และไม่ต้องถอดหน้ากากอนามัยออก เนื่องจากมืออาจเปรอะเปื้อน หากไอจามขณะที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย ให้ใช้ต้นแขนด้านในปิดปากและจมูก 5. ถูมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยสบู่และน้ำเป็นประจำ หากมือเปรอะเปื้อนให้ล้างด้วยสบู่และน้ำ โดยเฉพาะภายหลังสัมผัสน้ำมูก น้ำลาย เสมหะ ขณะไอจาม หรือหลังจากถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระ และก่อนสัมผัสจุดเสี่ยงที่มีผู้อื่นในบ้านใช้ร่วมกัน เช่น ลูกบิดประตู ราวบันได มือจับตู้เย็น 6. กรณีที่เป็นมารดาให้นมบุตร ยังสามารถให้นมบุตรได้ เนื่องจากยังไม่มีรายงานพบเชื้อโควิด -19 แต่มารดาควรสวมหน้ากากอนามัย และล้างมืออย่างเคร่งครัดทุกครั้งก่อนสัมผัสหรือให้นมบุตร 7. ใช้ห้องน้ำแยกจากผู้อื่น หากจำเป็นต้องใช้ห้องน้ำร่วมกัน ให้ใช้เป็นคนสุดท้าย และปิดฝาชักโครกก่อนกดน้ำ 8. การทำความสะอาดห้องน้ำและพื้นผิว ควรทำความสะอาดโถสุขภัณฑ์หรือพื้นที่ที่อาจปนเปื้อนเสมหะ น้ำมูก อุจจาระ ปัสสาวะ หรือสารคัดหลั่งด้วยน้ำและน้ำยาฟอกผ้าขาว 5% โซเดียมไฮโปคลอไรต์ วิธีใช้น้ำยาซักผ้าขาวฆ่าเชื้อไวรัส เช่น ไฮเตอร์ น้ำยาซักผ้าขาวขวดเล็กขนาด 250 มิลลิลิตร และ 600 มิลลิลิตร เท่ากับน้ำยาซักผ้าขาว 5 ฝากับน้ำ 1 ลิตร ขวดใหญ่ 1,500 มิลลิลิตร และ 2,500 มิลลิลิตร เท่ากับน้ำยาซักผ้าขาว 2 ฝาครึ่ง กับน้ำ 1 ลิตร 2. เช็ดบนวัตถุที่มีความเสี่ยง นำผ้าชุบน้ำยาที่เตรียมไว้ แล้วเช็ดเพื่อฆ่าเชื้อบนพื้นผิววัตถุต่างๆให้เปียกชุ่ม ทิ้งไว้อย่างน้อย 1 นาที เช็ดหรือล้างด้วยน้ำสะอาด 1-2 ครั้ง 9. แยกสิ่งของส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น เช่น จาน ช้อนส้อม แก้วน้ำ ผ้าเช็ดตัว โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ 10. ไม่ร่วมรับประทานอาหารกับผู้อื่น ควรให้ผู้อื่นจัดหาอาหารมาให้ แล้วแยกรับประทานคนเดียว ถ้าเป็นอาหารที่สั่งมาและต้องเป็นผู้รับอาหารนั้น ควรให้ผู้ส่งอาหารวางอาหารไว้ณจุดที่สะดวก แล้วไปนำอาหารเข้าบ้าน ไม่รับอาหารโดยตรงจากผู้ส่งอาหาร 11. ซักเสื้อผ้า ผ้าปูเตียง ผ้าขนหนู ด้วยน้ำและสบู่ หรือผงซักฟอกตามปกติ หากใช้เครื่องซักผ้า ให้ใช้ผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่มได้ 12. การทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว และขยะที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่ง ให้ใส่ถุงพลาสติก และปิดปากถุงให้สนิท ก่อนทิ้งในถุงขยะสีแดงที่แจกให้ และทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำและสบู่ทันที เมื่อครบกำหนดกักตัว 10 วัน มัดปากถุงขยะสีแดงชั้นที่ 1 เช็ดถุงด้านนอกด้วยแอลกอฮอล์ นำใส่ถุงขยะสีแดงใบที่ 2 นำถุงขยะและอุปกรณ์ ส่งคืนหน่วยบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน